เดินมาหาเนาะ เอออาจารย์ลูกผมก็อยากเลิก ลูกก็อยากเลิกเล่น คือประเด็นนี้ผมอยากถามพี่เต้งก่อนว่าพี่เต้งเจอประเด็นตรงนี้เยอะไหมฮะ
มีปรึกษาเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าบางทีเนี่ย พ่อแม่ฝากความหวังไว้กับตัวโค้ชมากเกินไป เนี่ยเดี๋ยวนี้เราเห็น3 ขวบ 5 ขวบพ่อแม่ต้องขับรถฝ่ารถติดไปให้ลูกเรียนปั้นดินน้ำมัน <laughs> วาดรูปเรียนกีฬาทั้งที่มันเป็นกิจกรรมที่คุณมีเวลากับลูกเองน้อยอยู่แล้ว แล้วคุณยังเอายกเวลามีค่าของคุณเนี่ยไปให้คนอื่นอีกอะไรว่าเอ้ยถ้าพ่อแม่มาถามว่า เราต้องมีคำถามเขาถามกลับไปหลายอย่าง คืออันที่หนึ่งเลย แล้วทำไมเขาต้องเล่นกีฬานั่นคือใช่คือ บางคน คือพ่อแม่ต้องตอบได้ก่อนว่าทำไมเขาต้องเล่นกีฬา
สนใจ
ฉะนั้นคือใช่คือบาง